เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะได้เวลา Yai Lin กามาคือเก่าค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องกินขาหมูเยอรมัน ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะบ่ว่า FC เก่า FC ใหม่บ้านพี่เมืองน้องโซนยุโรปโซนเอเชียคนไทยอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะมากินนำกันเด้อสู่ผู้สู่คนค่ะ น้ำจิ้ม Yai Lin ก็มี น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้สิกินกับขาหมู นี่แหละค่ะพี่น้องเยอรมันขาหมูอบขาหมูย่างเยอรมันนี่แหละ <laughs> แซ่บๆพักกันนี่ค่ะนี่โอเคบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเลยพี่น้องหิวค่ะ โอ้ยเนาะ Yai Lin สิสีกหรือสิ จังไดล่ะค่ะมันจะคือมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ นี่ล่ะกินจังสีมันก็ลำบากในการกินแน่แหละพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหล เนี่ยค่ะ แซ่บๆค่ะแซ่บๆเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะ โอ้ย แซ่บแซ่บ มาค่ะมาคำใหญ่ๆพี่น้อง ค่ะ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  แซ่บ ลงโตพี่น้อง <coughs> โอ้ยพี่น้อง จะเป็นคัก คุณนะ คำใหญ่ๆ มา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  เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พี่น้อง คัก รสมะนาว เนี่ยค่ะ ตารสชาติดีอีหลีพี่น้อง คำใหญ่ๆ อ่ะ กินกับนี่เบิ่งค่ะ น้ำจิ้มซูจิสุกี้ สิเป็นจั่งใด แบบว่าพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซูจิสุกี้ มันสิออกละมุน ได้รสชาติอีกแบบ แต่ถ้ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้แบบ ความเผ็ดความร้อน มาเต็มๆพี่น้อง ได้อรรถรสอีกแบบ เฮ้ยคำใหญ่ๆ กิน 3-4 คำก็จุกแล้วพี่น้องมันใหญ่ จุกแล้ว พี่น้องเอ้ย ลงตัว คือไม่ใหญ่เดี๋ยวล่ะพี่น้อง ช่ำๆพี่น้องช่ำๆ คัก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  คัก เจแม่นดีคัก คือมันดีอะพี่น้อง คือเว้าอย่างเดียวว่ามันดีอะค่ะ Yai Lin เว้าได้แค่นั้นว่ามันดี มันแซ่บ มันได้อรรถรส เบิ่ง เนี่ยค่ะ อุ้ยคักคักคักพี่น้อง จุกอีหลี กินมีแต่คำใหญ่ๆบ่สามารถกินมือได้พี่น้องเด้อ คัก มันมีแต่ชิ้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง แบบ <laughs> บ่แม่นน้อยๆอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ฉ่ำๆเยิ้มๆ ว่าสิเซาเพิ่นแซ่บพี่น้อง ลงโต คลิปนี้ Yai Lin ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Yai Lin PATTAYA นำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง กินบ่หมดบ่ไหว มันใหญ่โพดหลายโพดพี่น้อง เจอกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ